น้องสาวค่อยๆแงะริมฝีปากสีเชอรี่ของพี่สาวออกช้าๆหยิบลูกปัดสีแดงออกมาหนึ่งเม็ดทันทีหลังจากนั้นรอยดำเริ่มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของน้องสาวฉันเมื่อเห็นเช่นนั้นน้องสาวจึงรวบรวมพลังภายในด้วยมือข้างหนึ่งทันทีโดยไม่คาดคิดมันกลับดูดเอาเข็มพิษจำนวนมากออกมาแล้วพ่อแม่ก็เพิ่งรู้ตัวขึ้นมาทันทีลูกสาวสุดที่รักของเขาถูกฆาตกรรมเดิมทีแล้วสองพี่น้องคู่นี้เป็นตัวอ่อนดอกบัวหยินหยางตอนนั้นแม่ของฉันคลอดลูกอย่างยากลำบากน้องสาวของฉันเสียชีวิตทันทีหลังคลอดโชคดีที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เขาพาเธอกลับไปที่วัดลัทธิเต๋าเพื่อบำเพ็ญเพียรมีเพียงการบำเพ็ญเพียรครบสิบหกปีเท่านั้นที่จะหลีกหนีความตายได้สองพี่น้องติดต่อกันทางจดหมายมานานหลายปีแล้วตอนนี้เวลาผ่านไปสิบหกปีแล้วน้องสาวแทบรอไม่ไหวที่จะกลับบ้านไปเจอพี่สาวเขายังอวดมันให้เจ้านายของเขาเห็นอย่างภาคภูมิใจอีกด้วยของขวัญที่เตรียมไว้ให้พี่สาวของฉันจู่ๆเงินจำนวนมหาศาลก็จะปรากฏขึ้นในบ้านของคุณกรุณาฝากข้อความอวยพรให้ร่ำรวยมั่งคั่ง ก่อนจากไปเจ้านายของเขาได้ยื่นจดหมายจากบ้านให้เขาฉบับหนึ่งเขารู้สึกดีใจมากคิดว่าเป็นจดหมายจากน้องสาวของเขาแต่ทันทีที่เขาเห็นเนื้อหาความสุขทั้งหมดหายไป ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันไม่เชื่อหรอก พี่สาว ดอกบัวสองดอกเบ่งบานพร้อมกันหยินและหยางไม่มีวันมาบรรจบกัน สิทธิ์ของข้านี่คือชะตากรรมของพี่น้องหญิงของเจ้าณขณะนี้ในงานศพของน้องสาวเธอหญิงชราคนนั้นเร่งเร้าให้พวกเขารีบทำการฝังศพให้เสร็จโดยเร็วด้วยความใจร้อนเธอรู้สึกว่าพี่สาวของเธอเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิงรัชทายาทเมื่อเธอเสียชีวิตโชคร้ายจริงๆเขายังอยากจะทำให้ผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นเสียใจอีกด้วยเพื่อเข้าพิธีอภิเษกสมรสแทนพี่สาวและเจ้าชายรัชทายาทแม่ตำหนิแม่สามีฉันไม่น่าพูดเรื่องที่ไม่เหมาะสมแบบนั้นเลยและลูกสาวคนเล็กยังอยู่ระหว่างเดินทางกลับมาคุณอยากให้ถังเนียนเนียนคนนั้นจริงๆเหรอหญิงสาวหัวรั้นคนนั้นจะไม่ได้แต่งงานกับองค์รัชทายาทหรอกเธอเติบโตมาในแถบภูเขาสาวห้าวจะจับคู่กับใครได้บ้างพ่อยังกล่าวอย่างหนักแน่นอีกว่าวันนี้เป็นวันฝังศพของลูกสาวฉันการที่ฉันพูดแบบนั้นเป็นเรื่องที่ผิดอย่างมากแต่หญิงชราคนนั้นยืนกรานให้ฝังศพทันทีในขณะที่โลงศพกำลังจะถูกฝังน้องสาวของฉันมาถึงทันเวลาพอดีแม่กอดเขาด้วยความตื่นเต้นลูกสาวคนเล็กของฉันที่ฉันไม่ได้เจอมานานกว่าสิบปีแล้วแต่สิ่งแรกที่น้องสาวพูดออกมาคือเธออยากเปิดโลงศพและตรวจสอบศพเธอบอกว่าใบหน้าของน้องสาวเธอเหมือนคนอายุร้อยปีอย่างเห็นได้ชัดเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่เขาจะเสียชีวิตกระทันหันจากอาการป่วยร้ายแรงต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นที่นี่แน่ๆในขณะนั้นเองหญิงเจ้าเล่ห์ก็ลุกขึ้นยืนและเป็นคนแรกที่คัดค้านเธอได้รับคำแนะนำให้ปล่อยให้พี่สาวของเธอได้พักผ่อนอย่างสงบหญิงชราถึงกับยกโลงศพออกมาด้วยซ้ำความเชื่อที่ว่ามันจะรบกวนวิญญาณของผู้ตายแม้แต่พ่อของเธอยังคิดว่าเธอกำลังทำตัวไร้สาระแต่น้องสาวก็ยืนกรานไม่ยอมยืนกรานที่จะขุดศพขึ้นมาตรวจสอบดังนั้นพวกเขาจึงเปิดฝาโลงศพออกอย่างแรงตอนนั้นเองที่ฉันตกใจมากเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่บนตัวน้องสาวของฉันพบว่าภายในบรรจุเข็มพิษสามสิบหกเล่มเห็นได้ชัดว่าพี่สาวได้รับอิทธิพลจากสิ่งเหล่านี้ถูกทรมานจนตายด้วยเข็มเงินสิ่งที่พ่อเห็นทำให้เขาเสียใจอย่างมากเขาคำรามว่าเขาต้องหาตัวฆาตกรให้เจอไม่ว่าฆาตกรจะเป็นใครก็ตามแม้ว่าเขาจะเป็นเชื้อพระวงศ์ก็ตามถึงแม้ว่าจะก่อให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ก็ตามฉันจะแก้แค้นให้คุณด้วยน้องสาวฉันรู้เข็มเงินเหล่านี้ไม่ได้ถูกฝังเข้าไปภายในคืนเดียวดังนั้นฆาตกรต้องอยู่ภายในคฤหาสน์หลังนั้นหลังจากฝังศพน้องสาวของฉันเสร็จเธอพบรถม้าพิเศษคันหนึ่งจอดอยู่ด้านนอกคฤหาสน์เหล่าทหารยามอ้างว่าเจ้านายของพวกเขาล้มป่วยเขาบอกอย่างเด็ดขาดว่าอย่าเข้าใกล้อย่างไรก็ตามหญิงคนนั้นรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าอาการป่วยของบุคคลนั้นไม่ธรรมดาสาเหตุเกิดจากการได้รับสารพิษและสารพิษได้แพร่กระจายไปทั่วร่างกายแล้วหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ฉันเกรงว่าฉันคงอยู่ไม่รอดถึงคืนนี้ ตอนนี้มีเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ แต่เหล่าผู้คุมคิดว่าเขาพูดเรื่องไร้สาระ จากนั้นเขาจึงหยิบยาเม็ดหนึ่ง ซึ่งพระราชินีไม่ทรงพระราชทาน ให้เป็นพิเศษออกมาเพื่อโต้แย้งคำกล่าวอ้างของนาง หญิงคนนั้นมองแวบเดียวก็รู้ได้ว่ายาเม็ดนั้นไม่เพียงแต่ไร้ประโยชน์เท่านั้น ในทางตรงกันข้ามการรับยานั้นจะทำให้เขาเสียชีวิตทันที ชายในรถเห็นว่าเธอสามารถระบุสาเหตุของอาการป่วยได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นเธอจึงได้รับคำขอให้ลองรักษาดู หญิงผู้นั้นไม่ลังเลเลยเธอหยิบเข็มเงินออกมาและเตรียมทำการฝังเข็ม เหล่าทหารยามรีบเข้ามาห้ามพวกเขาไว้ เพราะเธอตั้งใจจะแทงจุดฝังเข็มที่อันตรายถึงชีวิต และในวันนี้นอกเหนือจาก Phoenix The One Doctor แล้ว หากใครก็ตามที่ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางด้านนี้มาทำการฝังเข็มที่นี่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตทันที ฉันดีกว่าชายชราคนนั้นมาก จากนั้นหญิงคนนั้นก็ทำการฝังเข็มอย่างเด็ดขาด อาการปวดของชายคนนั้นบรรเทาลงหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเห็นเช่นนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจึงรีบขอโทษหญิงคนนั้นทันที ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ชายคนนั้นได้รับแจ้งเพียงว่าสารพิษได้แพร่กระจายไปยังหัวใจและปอดของเขาแล้ว การฟื้นตัวอย่างเต็มที่ต้องใช้เวลา จากนั้นเขาก็เขียนใบสั่งยาลงไป เขาได้รับคำแนะนำให้รับประทานยาตรงเวลา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองดูใบสั่งยาที่เขียนอย่างเร่งรีบ อดไม่ได้ที่จะกังวลว่าใบสั่งยาของผู้หญิงคนนั้นจะน่าเชื่อถือหรือไม่ แต่ชายผู้นั้นสั่งการอย่างเด็ดขาด ให้ยามเตรียมยาตามใบสั่งยา เพราะเขามีความรู้สึกคลุมเครือว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขานั้น ศิษย์ของหมอเทพเฟิงคือผู้ที่ลงมาจากภูเขา วันถัดไป หญิงคนนั้นไปที่ลานบ้าน ซึ่งน้องสาวของเธอเคยอาศัยอยู่ก่อนเสียชีวิตเพื่อค้นหาเบาะแส ฉันได้พบกับแม่บ้านส่วนตัวของน้องสาวฉันที่นี่ สาวใช้เห็นว่าเป็นหญิงสาวคนที่สอง เขาซาบซึ้งใจมากจนน้ำตาไหลอาบแก้ม หญิงคนนั้นถามเขาว่าก่อนที่น้องสาวของเธอจะเสียชีวิตมีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆเกิดขึ้นบ้างหรือไม่ สาวใช้บอกว่าพี่สาวของเธอกำลังสอนเธออยู่ เราต้องรอให้หญิงสาวคนที่สองกลับมาก่อน จากนั้นหญิงคนนั้นก็สอบถามถึงที่มาของลูกปัดเหล่านั้น เพราะสิ่งนี้เองที่สามารถรักษาสภาพศพของน้องสาวเธอไม่ให้เน่าเปื่อยได้นานถึงเจ็ดวัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปกปิดบาดแผลบนร่างกายของน้องสาวเธอ นี่ไม่ใช่คุณถังหยุนเทา มันเป็นไข่มุกเรืองแสงที่ถูกยึดครองไปแล้วหรือเปล่า ถังหยุนเทา ขวา สาวใช้คนนี้เห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตาของตนเอง คุณถังกลางดึก เมื่อไม่มีใครสนใจ ไข่มุกเรืองแสงถูกวางไว้ข้างใน คำพูดของหญิงสาว เป็นเธอเอง หญิงผู้นั้นเมื่อรู้ความจริงก็โกรธจัด ทันใดนั้นฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมหญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นถึงขัดขวางการขุดศพและการชันสูตรพลิกศพ เธอรีบกลับบ้านเพื่อไปเผชิญหน้ากับหญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นทันที แต่พวกเขาบังเอิญไปเจอกับหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังคะยั้นคะยอให้พ่อของเธอไปที่พระราชวัง เธอต้องการให้พ่อของเธอวิงวอนจักรพรรดิให้แต่งตั้งหญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นเป็นเจ้าหญิงรัชทายาท หญิงคนนั้นกล่าวว่าผู้หญิงเจ้าเล่ห์ไม่คู่ควรกับเธอเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหญิงชราก็เริ่มวิตกกังวลทันที การดูหมิ่นผู้หญิงที่เติบโตในชนบทหยาบคาย ในขณะนั้นเองข้ารับใช้คนหนึ่งได้ประกาศว่าองค์รัชทายาทเสด็จมาถึงแล้ว หญิงชราเปลี่ยนท่าทีทันที พวกเขาคิดว่าองค์รัชทายาทเสด็จมาเพื่อตามหาหญิงเจ้าเล่ห์คนนั้น พวกเขาไม่รู้เลยว่ามกุฎราชกุมารได้วางแผนไว้แล้ว เขารู้ดีว่าการเอาชนะใจตระกูลถังเป็นสิ่งสำคัญยิ่งต่อการต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ของเขา ดังนั้นจุดประสงค์ของการมาเยือนครั้งนี้คือเพื่อขอแต่งงานกับคุณหนูคนที่สองของตระกูลถัง แต่เธอกลับเข้าใจผิดคิดว่าหญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นคือหญิงสาวคนที่สอง ถึงแม้ว่าฉันแทบจะเป็นลมเมื่อเห็นรูปลักษณ์ของอีกฝ่ายก็ตาม แต่เพื่อบัลลังก์แม้จะลังเลใจแต่เจ้าชายรัชทายาทก็ยังสารภาพรักกับเขาอยู่ดี พระราชวังแห่งนี้ต้องการจัดงานแต่งงานให้กับหญิงสาวคนที่สอง ฉันสงสัยว่าหญิงสาวคนที่สองจะเต็มใจหรือไม่ คุณเคยบอกว่าอยากแต่งงานกับฉัน ผู้ถูกกระทำยินดี หญิงเจ้าเล่ห์คิดว่าองค์รัชทายาทตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น พวกเขาไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายได้ยอมรับความผิดพลาดของตนเองแล้ว จากนั้นเธอก็แสร้งทำเป็นเขินอายและบอกว่าตนเองมีฐานะต่ำต้อย เจ้าชายรัชทายาททรงกล่าวในทันทีว่าพระองค์ได้ทรงขอให้จักรพรรดิพระราชทานบรรดาศักดิ์เจ้าหญิงแก่พระนาง พรุ่งนี้จะมีการส่งพระราชโองการออกมา หลังจากกล่าวจบเขาก็ออกจากบ้านของตระกูลถังไป สิ่งนี้ทำให้หญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ทันทีที่เธอหันหลังกลับ ดาบบินได้ฟาดเข้าที่ใบหน้าของเธอในทันที ถังหยุนเทา ไข่มุกอันเป็นประกายนี้ คุณยังจำมันได้อยู่ไหม
ย่า ช่วยข้าด้วยย่าเธอจะฆ่าข้า ถังเนียนเนียน เจ้ากล้าทำร้ายในลานบ้านได้อย่างไร ยังทำร้ายลูกพี่ลูกน้องของเจ้าจนบาดเจ็บสาหัส เจ้าช่างไร้ระเบียบจริงๆ คนไหนก็ได้จับเธอมาให้ข้าที ครับ ไม่ได้ ป้าสะใภ้ วันนี้เจ้าช่วยเธอไม่ได้ สาวป่าคนนี้ เธอทำร้ายหน้าข้าในวันนี้ องค์ชายรัชทายาทจะไม่ปล่อยเธอไป นี่คือเรื่องภายในตระกูลถัง องค์ชายรัชทายาทมีเรื่องอะไร ท่านหญิงใหญ่ องค์ชายรัชทายาทเพิ่งมาเมื่อสักครู่ แสดงความต้องการที่จะขอมั่นคุณหยุนเถา และพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งแล้ว คุณหยุนเถาเป็นเจ้าหญิง พระราชโองการจะมาถึงในไม่ช้า หยุนเถา เธอพูดแบบนั้นจริงหรือ ตอบยากของข้า แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยหยุนเถา เจ้าช่างไม่ทำให้ย่าผิดหวังจริงๆ เจ้าช่างเป็นนกฟีนิกซ์ทองคำของย่าจริงๆ เจ้าสบายใจได้ ย่าจะทำให้เจ้ามีสิทธิ์ในวันนี้แน่นอน คนมา จับเธอมาให้ข้าที ครับ ข้าจะดูว่าใครกล้าทำ หยุนเถาก็เป็นเจ้าหญิง เจ้าสาวขององค์ชายรัชทายาทในอนาคต แต่ต้องบันทึกในตระกูลราชวงศ์ เจ้าทำร้ายเธออย่างหนักตอนนี้ นั่นคือการขัดแย้งกับทางการ แต่จะต้องถูกประหาร นี่เป็นเพียงเรื่องภายในครอบครัว จะพูดถึงการประหารได้อย่างไร ไต้หวัน เธอทำร้ายหยุนเถาอย่างหนัก นั่นคือการไม่เคารพอย่างมาก ลูกชายคนโต ข้าสั่งเจ้าในตอนนี้ จับเธอมาให้ข้าที โบยห้าสิบครั้ง เนียนเนียน เจ้าจงรีบไป ไปเถอะ ข้ากลับกรุงเพื่อสืบหาความจริง ความจริงเกี่ยวกับการถูกทำร้ายของพี่สาว ตอนนี้ฆาตกรอยู่ตรงหน้า ข้าจะไปได้อย่างไร มุกกลางคืนเม็ดนี้ คือสิ่งที่เธอใส่ไว้ในปากพี่สาว เป้าหมายคือเพื่อป้องกันไม่ให้ศพเน่า เพื่อปกปิดความจริงเกี่ยวกับการถูกทำร้ายของพี่สาว ไม่มีหลักฐาน เจ้าพูดจาไร้เหตุผลได้อย่างไร ข้าคิดว่าเจ้ารู้สึกอิจฉาที่ข้าได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิง ยังได้รับความสนใจจากองค์ชายรัชทายาท ทั้งหยุนเถา หากเจ้ายังไม่พูดความจริงอีก ก็อย่าโทษข้าว่าใจร้าย เจ้าสัตว์น้อย เจ้าจะทำอะไร หากเจ้ายังไม่พูดความจริง งั้นข้าจะตีเจ้าจนกว่าจะพูด จนกว่าจะพูดความจริง พระราชโองการมาถึง คนในตระกูลถังรับพระราชโองการ รับพระราชโองการให้เสร็จก่อน ข้าจะให้ลูกชายคนโต ขับเจ้าสาวป่าออกไป อย่าหวังว่าจะอยู่ในบ้านนี้ เธอไม่เคารพข้า ทำลายความงามของข้า ข้าสั่งให้พวกเจ้าจับเธอ ท่านนี้คือผู้ที่จะถูก คุณหนูถังเนียนเนียนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิง ทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน เมื่อกี้แค่เป็นความเข้าใจผิด เจ้าผิดแล้ว ข้าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิงในไม่ช้า ถึงตอนนั้นเจ้าก็ต้องคุกเข่าก้มกราบ ส่วนเธอ กล้าทำลายใบหน้าของข้า ข้าก็จะทำให้เธอหน้าตาเสียเหมือนกัน เจ้า นั่นต้องดูแล้ว เจ้าทำได้หรือไม่ เจ้าก็รู้ ไข่มุกกลางคืนเกี่ยวข้องกับข้าแล้วจะเป็นอย่างไร ข้าเป็นเจ้าหญิง เป็นคนที่เจ้าสอบสวนไม่ได้ เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้เลย เจ้า บริษัท ประกาศพระราชโองการเถอะ คุกเข่า ตามพระประสงค์ของฟ้า ฮ่องเต้มีพระราชโองการว่า ถังเนียนเนียน มีพรสวรรค์และความงาม แต่งตั้งเป็นเจ้าหญิงเจ้าอันโดยเฉพาะ ขอให้เป็นเช่นนี้ หรือว่าทำผิดพลาด จะเป็นถังเนียนๆได้อย่างไร กล้าหาญ กล้าชิงพระราชโองการ ใครคือคุณหนูถังเนียนเนียน ข้าคือคนที่ว่า ข้าบอกไปตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรือ พูดเสียงดังขนาดนี้ เนียนเนียนพูดกับนางฟ้าได้อย่างไร ท่านรับพระราชโองการเถอะ ข้ายังต้องกลับวังไปรายงาน เนียนเนียน เป็นเจ้าหญิงที่มอบให้เจ้าค่ะ ดี ดีมาก มารดา นี่คือสิ่งที่ฮ่องเต้ทำเพื่อดึงดูดพ่อ ตั้งใจมอบให้ข้า เจ้าหญิงที่ไม่สำคัญ พูดเหลวไหล ชัดเจนว่าองค์ชายรัชทายาทให้ความสำคัญกับข้า ตำแหน่งเจ้าหญิงที่เขาหามาให้ข้าโดยเฉพาะ มันเกี่ยวอะไรกับพวกเจ้าหรือ ทั้งหยุนเถา ตอนนี้ข้าเป็นเจ้าหญิง เจ้าจะไม่พูดความจริงหรือ เจ้าทำอะไร ข้าเป็นคนขององค์ชายรัชทายาท เจ้ากล้าทำร้ายข้าในที่นี้หรือ เจ้าช่างไร้ระเบียบจริงๆ ข้าเป็นเจ้าหญิงเจ้าอันใหม่ที่ฮ่องเต้เพิ่งแต่งตั้ง สั่งสอนญาติสาวที่เป็นฆาตกร คงจะไม่มีอะไรใช่ไหม เจ้ากล้าทำร้ายหยุนเถาหรือ เจ้ากลัวองค์ชายรัชทายาทจะโกรธไหม เจ้ากล้าทำร้ายหยุนเถาหรือ เจ้ากลัวองค์ชายรัชทายาทจะโกรธไหม จริงหรือ วันนี้ข้าจะต้องลงมือ ข้าจะดูว่าองค์ชายรัชทายาทจะทำอะไรข้าได้ บอกทุกสิ่งที่เจ้ารู้มา เจ้ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดอะไร เจ้าจะแน่ใจว่าจะไม่พูดความจริงหรือ ฟ้าดินมืดสลัว คำพูดต้องเป็นจริง เป็นบุตรสาวของรัฐมนตรีเซี่ยติ้งเหยา ให้เงินข้าไปสามร้อยตำลึง ให้ข้านำไข่มุกกลางคืนใส่ปากทั้งซื่อ เจ้าทำอะไรกับข้า ข้าพูดออกมาหมดแล้ว เจ้าคืนธนบัตรให้ข้าด้วย นี่มันลูกสาวของรัฐมนตรีใหญ่ ข้าจะไปบีบถามเธอเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงฆ่าลูกสาวของข้า จะทำไมได้อีก แน่นอนว่าคือเพื่อแย่งชิงตำแหน่งพระชายา แต่เธอจะใจร้ายได้ขนาดนี้ได้อย่างไร ซือซือของข้า ถูกทำให้ตายอย่างทรมาน ข้าจะไปฆ่าเธอเดี๋ยวนี้ แก้แค้นให้ลูกสาวของข้า ไม่ได้ ขอบคุณรัฐมนตรีใหญ่ที่มีอำนาจมาก ลูกชายคนโตเจ้าถืออำนาจทหารแสนคน ขอบคุณรัฐมนตรีใหญ่ที่ระวังตัวอยู่แล้ว หากเจ้าจะฆ่าเพราะไข่มุกกลางคืน หากฆ่าลูกสาวของเขา เขาจะใช้เรื่องนี้ทำให้ใหญ่โตแน่นอน เจ้ากลัวตายหรือไม่ เจ้าจะให้ครอบครัวเราทั้งหมดต้องเดือดร้อนหรือ แล้วข้าจะนั่งมองลูกสาวข้าตายอย่างไร้ค่าได้หรือ ซือซือทรมานมากก่อนตาย ยังไม่ได้บอกความจริงเลย ก็เพื่อปกป้องเจ้าไง ถ้าเจ้าจะไปโดยไม่ระมัดระวังตอนนี้ จะไม่ทำให้ซือซือผิดหวังในความกตัญญูของเธอหรือ พวกเจ้าจะไม่ให้พี่สาวได้แก้แค้นหรือ งั้นก็ให้ข้ามาทำแทนเธอ เนียนเนียน เพียงแค่สามารถแก้แค้นให้พี่สาวได้ ข้าสามารถยอมเสี่ยงได้ ชีวิตของข้า พ่อแม่ พวกเจ้ามั่นใจว่าจะหยุดข้าอีกหรือ อีกสามวัน ก็จะเป็นงานเลี้ยงในวังที่จัดโดยพระมเหสีจริง เซี่ยถิงเหยาเป็นหลานสาวของพระมเหสีจริง จะต้องเข้าร่วมแน่นอน เซี่ยถิงเหยา เจอกันที่งานเลี้ยงในวังนะ เซี่ยถิงเหยาอยู่ที่ไหน ดูสิ ในวังทำไมถึงเชิญสาวกอมาด้วย นี่คือพี่สาวของข้า ถังเนียนเนียน เจ้าหญิงเจ้าอานที่ฮ่องเต้ส่งตั้งให้ ดูเธอในชุดผ้าคลุม ยังเป็นเจ้าหญิงอีกนัก เด็กสาวป่าไม้ที่ลงมาจากภูเขา แค่ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ เป็นสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การแสดงออกเลย เธอใช้สถานะเจ้าหญิงของเธอทำร้ายเจ้า เจ้าคือคนที่องค์ชายรัชทายาทสนใจ ข้าสามารถเข้าใจเธอได้ พี่สาวของเธอ เคยมีสัญญาแต่งงานกับองค์ชายมาก่อน เจ้าจงไป เชิญองค์ชายมาที่นี่ บอกว่าใจรักของเขาถูกทำร้าย ถังเนียนเนียนเจ้ากล้าทำร้ายข้าหรือ ข้าจะให้องค์ชายไล่เจ้าออกจากงานเลี้ยง ถังหยุนเถา ข้าคิดว่าเจ้าหายดีแล้วแต่ลืมความเจ็บปวด ทำไม คิดว่าจะหาคนพวกนี้ ก็จะทำอะไรข้าได้หรือ เนียนเนียนพี่สาวเจ้าพูดแบบนี้ได้อย่างไร ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ล้วนเป็นบุตรสาวของขุนนางสำคัญในราชสำนัก พูดแบบนี้จะเกินไปหรือไม่ ข้าเป็นเจ้าหญิงที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้ง พวกเจ้าหลายคนไม่ให้ความเคารพข้าหรือ ใครกันแน่ที่ไม่มีมารยาท ทั้งคุณหนูคนที่สอง แม้ว่าเจ้าจะเป็นเจ้าหญิงที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้ง ก็ไม่สามารถทำร้ายหยุนเถาเพราะองค์ชายชอบเธอ แล้วทำร้ายเธอเลย ข้าทำร้ายเธอ แกล้งทำเป็นอ่อนแอและแสดงความน่าสงสารก็ได้ใจความเห็นใจ ไม่เสียแรงที่ข้าตบหน้าตัวเอง ไม่มีลูกพี่ลูกน้องก็ไม่ทำร้ายข้า ตอนนี้โดนตีไปแล้ว ตอนนี้โดนตีไปแล้ว คุณหนูถังคนที่สอง เจ้าช่างไร้ระเบียบจริงๆ ข้าจะไปบอกองค์ชายรัชทายาทที่นี่เกิดอะไรขึ้น องค์ชายรัชทายาท ลุกขึ้นเถอะ องค์ชายพี่ชายมาที่นี่แล้วเหรอ เจ้าคือ องค์ชายรัชทายาท เธอคือคุณหนูถังคนที่สาม หน้าของเจ้ามีอะไรเกิดขึ้น เป็นเธอที่ลงมือ พวกเราทุกคนเห็นด้วยตาตนเอง ข้าจะดูว่าใครกล้าทำร้ายคนที่ข้าชอบ ถังซือซือ ไม่ใช่ถังซือซือเสียชีวิตไปแล้ว เจ้าคือ หรือว่าข้าจำคนผิด ไม่แปลกใจเลยที่รูปลักษณ์ของเธอ แตกต่างจากถังซือซือมากนัก องค์ชายพี่ชาย ข้าคิดว่า พี่สาวเนียนเนียนก็ไม่ได้ตั้งใจจะตีข้า ข้าตั้งใจทำ ถังเนียนเนียนทำให้เจ้าหญิงพยอง คราวนี้องค์ชายต้องไล่เจ้าออกแน่ ดูสิว่าเจ้าจะมีหน้าตาอะไรในเมืองหลวงในอนาคต เจ้าคือคุณหนูคนที่สองของบ้านแม่ทัพถัง เจ้าหญิงเจ้าอัน ใช่แล้ว เจ้ากับพี่สาวหน้าตาเหมือนกันมาก น่าเสียดายที่ข้ากับพี่สาวของเจ้ามีบุญสัมพันธ์แต่ไม่มีโชคชะตา ข้าดูว่าองค์ชายรัชทายาทกับคนรักของเจ้าก็เข้ากันดี ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีทีเดียว เจ้าคิดผิดเกี่ยวกับข้า ข้า องค์ชาย ทั้งคุณหนูเจ้าซึ่งเป็นหญิงสาวที่ยังไม่แต่งงาน จะไปยุ่งเกี่ยวกับชายหนุ่มได้อย่างไร เจ้าลืมกฎเกณฑ์ของเจ้าหรือ องค์ชายข้าผิดเอง หยุดพูด เจ้าหญิงเจ้าอันมีความกล้าหาญเช่นนี้ หากเธอทำร้ายเจ้าจริงๆ นั่นแสดงว่าเจ้าทำผิด คนอย่างเจ้าที่ไปใส่ร้ายพี่สาว เป็นคนที่น่ากังวลในเรื่องคุณธรรม ห่างจากข้าไป ต่อไปนี้ห้ามเรียกข้าอีก องค์ชาย สามารถชอบถังหยุนเถาได้ คงไม่ต้องสงสัยว่าองค์ชายนี้ก็ไม่ใช่คนดี ข้าขอลา องค์ชายรัชทายาทพูดด้วยปากของท่านเองว่าเธอมีคุณธรรมไม่ดี เราควรรีบไปกันเถอะ ถังเนียนเนียน เจ้ากล้าทำให้ข้าต้องอับอายเช่นนี้ เจ้าล่อลวงองค์ชายรัชทายาท ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ ระบายความแค้นในใจ ไหนคือเซี่ยถิงเหยา พระมเหสีจิ่งมาแล้ว เซี่ยถิงเหยาเป็นหลานสาวของพระมเหสีจิ่ง นั่นคือเงาของพระชายาสงบที่อยู่ข้างหลังเธอ น่าเสียดายที่ตอนนี้คนเยอะ ไม่เช่นนั้นข้าจะลงโทษเธอทันที วันนี้มีการจัดงานเลี้ยงชมดอกไม้เป็นพิเศษ แสงฤดูใบไม้ผลิสดใส ไม่ดีกว่าหรือที่คุณผู้หญิงทุกท่านขึ้นมาช่วยสร้างบรรยากาศ ทิงเหยาเต็มใจที่จะเป็นคนแรก ดี ไม่ผิดหวังที่เป็นบุตรสาวของรัฐมนตรี ความสง่างามของเธอนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ได้ยินมาว่าบุตรสาวคนโตของตระกูลถัง เป็นหญิงสาวที่มีความสามารถอันดับหนึ่งในโลก ความสามารถโดดเด่น คงไม่ต้องสงสัยว่าคุณหนูถังคนที่สอง ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ข้ายังไม่ได้ตามหาท่าน ท่านกลับมาหาข้าเอง คุณหนูเซี่ยพูดเล่นแล้ว ข้าเติบโตในภูเขาตั้งแต่เด็ก เกี่ยวกับดนตรี หมากรุก การเขียน และการวาดภาพ ข้าไม่รู้เรื่องการแต่งกลอนและการวาดภาพเลย ลูกพี่ลูกน้องสาว พระชายาสงบได้เอ่ยปากแล้ว ท่านนี้ชักช้าและขัดขวาง ไม่สามารถเพราะเป็นเจ้าหญิง จะมองไม่เห็นใคร เจ้าหญิงเจ้าอัน มีการเตรียมความสามารถอะไรบ้างไหม ยังบอกว่าเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถอันดับหนึ่งในโลก น้องสาวที่เกิดจากมารดาเดียวกัน ชื่อเสียงด้านความสามารถของพี่สาวท่าน กลัวว่าจะมีแค่เปลือกนอกเท่านั้น ข้าไม่สามารถร้องเพลงหรือเต้นได้ ข้าก็มีทักษะการต่อสู้บ้าง งั้นข้าจะเต้นรำด้วยดาบสักเพลง ไม่ทราบว่าคุณเซียจะเป็นคู่เต้นของข้าได้ไหม ถังเนียนเนียนเจ้ารู้ดีว่าข้าไม่สามารถต่อสู้ได้ เจ้าตั้งใจแกล้งข้าหรือ ดูเหมือนว่าคุณเซียจะรู้ว่าการกลั่นแกล้งคืออะไร แล้วทำไมต้องให้ข้าผู้ที่ไม่รู้เรื่องดนตรีเกมหมากรุกหรือศิลปะมาแสดง เจ้าก็พอแล้ว คำพูดของคุณถังคนที่สองมีเหตุผล ทิงเหยาเจ้าก็เป็นคนที่กดดันใช่ไหม เต้นรำก็เต้นรำ แต่ดาบและมีดไม่มีตา เจ้าก็อาจทำให้ข้าเจ็บได้ ถังเนียนเนียน เจ้าต้องคิดให้ดีว่าจะอธิบายกับพ่อข้าอย่างไร สบายใจได้ ข้าจะระวังไม่ให้เจ็บมาก หยุดเถอะ ถังเนียนเนียนเจ้ากล้า ข้าคือบุตรสาวของรัฐมนตรี คุณเซี่ยยังจำไข่มุกกลางคืนได้ไหม ยังจำเข็มเงินสามสิบหกเล่มนั้นได้ไหม ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดถึงอะไร เจ้าคิดว่าเจ้าจะไม่ยอมรับ ข้าจะไม่สามารถลงโทษเจ้าได้หรือ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดถึงอะไร ป้าช่วยข้าด้วย ถังเนียนเนียน เจ้าทำเกินไปแล้ว ปล่อยเดี๋ยวนี้ เจ้าทำเกินไปแล้ว ยังไม่ปล่อยอีกหรือ เจ้าก็ไม่ใช่เจ้าบอกให้ข้าปล่อยมือหรือ แค่เต้นรำเท่านั้น คุณหญิงเซี่ย
小姐这样
แบบนี้ก็ดูเหมือนจะทำเรื่องเล็ก
一大
ให้เป็นเรื่องใหญ่ไปหน่อยนะ เจ้าชัดเจนว่าเพิ่งข่มขู่ข้าเมื่อกี้ ข้าจะไปข่มขู่เจ้าทำไมล่ะคุณหญิงเซี่ย เจ้าพูดถึงหยกส่องสว่าง ไม่ถูกต้อง เธอจะรู้ได้อย่างไรว่าไข่มุกส่องสว่างมาจากมือข้า ต้องเป็นถังหยุนเถาที่บอกเธอแน่ๆ คุณหญิงเซี่ยทำไมเจ้าถึงไม่พูดอะไรเลย
话了。
ป้าคงเป็นเพราะตื่นเต้นเกินไป
是庭瑶过于紧张了。
ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นบุตรสาวของแม่ทัพ ทั้งสองฝีมือเจ้าจริงๆยอดเยี่ยม
这功夫确实了。
พระนางชมเกินไปแล้ว เจ้าถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจตั้งแต่เด็ก อย่าทำให้ทั้งสองตกใจเลย ทั้งสอง ถึงแม้เจ้าจะไม่รู้วิธีของคุณหนูใหญ่ แต่การเต้นรำด้วยดาบในครั้งนี้ก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว แน่นอนว่าข้าเรียนรู้ดาบนี้เพื่อไปต่อสู้กับศัตรู
是为了战场杀敌，可不是为。
ไม่ใช่เพื่อให้สามีได้สนุกสนาน จริงๆ แล้ว ลูกสาวของเสือไม่อาจเป็นสุนัข ถึงแม้ว่าหญิงสาวทั้งคนที่สองจะมีใบหน้าคล้ายกับหญิงสาวทั้งคนที่หนึ่ง หน้าตาเหมือนกัน แต่ลักษณะนิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ข้าหญิงสาวทั้งซือซือคนหนึ่ง ไม่คิดว่าจะมีถังเงียนๆอีกคน คุณหญิงเซี่ย ข้ามีวิธีช่วยท่านจัดการกับถังเงียนๆ บอกมาเถอะ
听听。嗯。
ไปเตรียมเหล้าผลไม้ที่มีส่วนผสมให้ข้าหน่อย
酒来。